ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
อะไรคะ
ขอดูหน่อย
ดูอะไร
ทำอะไรกันอ่ะ แอบอ๋อปิดแอบหายใจ อ๋อแอบหายใจกันเฉยๆ อ๋อ ถามตรงๆว่าทำไมถึงเลือกเพลงสองเพลงนี้คะ อ่ะน้องออมก่อน
ได้ได้ได้อ่ะ
อ่ะทำไมทำไมทำไมพี่หลิงพี่หลิงพี่หลิงก็เหนื่อย
ก็ ทำไมถึงเลือกมองได้แต่อยากชอบเหรอมันเป็นเพลงที่น่ารักค่ะคิดว่าแฟนๆน่าจะชอบ
อ่าคิดว่าแฟนๆ
ใช่
น่าจะชอบ
ใช่
แล้วคิดว่าน้องออมชอบไหม ชอบเพลงนี้
อืม
โทษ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 ก็ก็มีวงโชว์ครับก็มีอะไร
เออ อ๋อ
เอออ่ะแล้วแล้วทำไม ขอเสียงกรี๊ดดังให้กับหลิงออมด้วยค่ะ มันเป็นก้างขวางคอปะเนี่ย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
อะไรคะ
ขอดูหน่อย
ดูอะไร
ทำอะไรกันอะ
ไม่มี
แอบอ๋อปิดแอบหายใจ
หายใจ
อ๋อแอบหายใจกันเฉยๆ อ๋อ ถามตรงๆว่าทำไมถึงเลือกเพลงสองเพลงนี้คะ อ่ะน้องออมก่อน
เหนื่อยให้หลิงตอบก่อนว่าได้ได้ได้อ่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังให้กับหลิงออมด้วยค่ะ มันเป็นก้างขวางคอปะเนี่ย